ในปัจจุบันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมีความสำคัญต่อการนำพาธุรกิจไปสู่ความสำเร็จ รวมไปถึงธุรกิจภาคการเกษตรก็เช่นเดียวกัน
ด้วยปัญหาเกษตรกรนะครับ ทุกวันนี้นะครับเกษตรกรเขาพบเจอกับปัญหาที่ว่าสัตว์น้ำตายทั้งบ่อโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็เลยคิดค้นนวัตกรรมเครื่องประเมินสภาพน้ำขึ้นมาหรือว่า Aquatic เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรลดต้นทุนให้ได้ เครื่องประเมินสภาพน้ำหรือ Aquatic ประกอบด้วย หนึ่ง ทุ่น สอง คือ controller โดยทุ่นและ controller เนี่ยครับจะมีการสื่อสารกันอย่างไร้สายด้วยผ่านระบบ Wi-Fi อะครับ เครื่องนี้จะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ เจ็ด ตัวนะครับ ทุ่นนะครับจะส่งสัญญาณเซ็นเซอร์ทั้ง เจ็ด ตัวเข้าทางหน้าจอ และทางหน้าจอเนี่ยครับจะมีการประมวลผลค่าในแต่ละส่วนนะครับ ว่าตัวค่าตัวนี้ครับจะทำงานเป็นอย่างไร อุณหภูมิบนผิวน้ำใต้ผิวน้ำที่ไม่เท่ากัน เครื่องก็จะสั่งให้เครื่องตีน้ำทำงาน เพื่อจะให้น้ำด้านบนลงไปด้านล่าง ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เพื่อทำให้อุณหภูมิเท่ากันทั้งบ่อเนี่ยครับ เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุน TED Fund เขาสนับสนุนผลักดันนวัตกรรมของเรา เพื่อช่วยเกษตรกรไทย
กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TED Fund จะช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายใหม่จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินและความรู้ในการดำเนินธุรกิจให้สำเร็จได้